เป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องของโกหกสีขาวค่ะ ที่คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจยอมรับว่าได้รับสิทธิ์ที่จะพูดไม่จริงในบางเรื่องนะคะ ที่พูดไม่จริงในเรื่องนี้ก็หมายถึงการตั้งเป้าตัวเลขการส่งออกที่พูดไว้สูงเกินความจริง ด้านหนึ่งเจ้าตัวอาจจะบอกว่าไม่น่าจะส่งผลเสียมากมายนัก แต่สำหรับนักธุรกิจแล้ว เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ และเมื่อพูดไม่จริงแล้วก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยติดตามรายงานจากเรื่องนี้ค่ะ
ต้นสัปดาห์สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ปรับประมาณการตัวเลขส่งออกเหลือเพียง7.3% ต่างจากตัวเลขที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้และยืนยันมาตลอดว่าสิ้นปีนี้ตัวเลขส่งออกต้องถึง15%เนื่องจากมีมาตรการหลายอย่างมารองรับ ไม่กี่วันหลังจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจก็ยอมปรับลดตัวเลขเศรษฐกิจลงแต่ก็ยังสูงกว่าตัวเลขของสสช.คือ9%และระบุว่าที่ประเมินตัวเลขสูงเกินจริงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของประเทศ
พูดคำนี้ก็อาจจะเป็นที่สนใจว่า ก็เดิมตั้งเป้า15%ตอนนี้มันไม่ถึงแน่ๆแล้วใช่ไหมนะครับ ก็เรียนว่าไม่ถึง แล้วก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรมาก ทีนี้ก็อาจมีคำถามว่า แล้วรู้ว่าไม่ถึงแล้วพูดทำไม ผมก็เรียนว่าในหน้าที่รัฐมนตรีคลังในหน้าที่ทีมเศรษฐกิจนะครับ เขาอนุญาตให้พูดจาไม่จริงได้บางเรื่อง คำภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า white lie คือการพูดไม่จริงสีขาว
ขณะที่แวดวงนักวิชาการและนักธุรกิจไม่ค่อยสบายใจกับแนวคิดนี้มากนักเพราะเห็นว่านักการเมืองไม่ควรจะพูดโกหกเพราะอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นซึ่งเมื่อผู้บริหารระดับสูงของรัฐบาลกล่าวถึงทิศทางเศรษฐกิจหรือประเมินตัวเลขเศรษฐกิจอาจมีคำถามถึงความน่าเชื่อถือต่อข้อมูลที่รัฐบาลแถลงซึ่งการพูดความจริงเป็นสิ่งที่ยอมรับได้มากกว่า
นี่เป็นสิ่งที่ต่างประเทศยอมรับได้ ถ้าหากว่าเรายอมรับ ข้อมูลนี้ตรงๆนะฮะแล้วถ้าหากว่าเราบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปัญหาอะไรนะฮะประเด็นต้นเหตุของปัญหาแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ทางการนะฮะทางรัฐบาลเนี่ยก็มีแนวนโยบายที่จะมีการแก้ไขหรือจะมีการวิธีการในการที่จะ ดำเนินการใช้มาตรการอื่นเข้ามาชดเชยอย่างไร พวกนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีการพูดเนี่ยนะฮะซึ่งจะทำให้เขา สร้างความมั่นใจเนี่ยในนักลงทุนต่างประเทศ นักวิเคราะห์ต่างประเทศเนี่ยได้ดีกว่า ที่จะยืนกรานนะฮะแล้วก็ใช้วิธี พูดง่ายๆว่าโกหกแล้วในที่สุดเนี่ยผลออกมาไม่ตรงไปตามนั้นก็ออกมาพูดตรงๆ ว่าเป็นการโกหกซึ่งอันนี้ผมว่ายิ่งทำให้คนมีข้อกังวลนะต่อไปเนี่ยนะฮะคนก็จะสงสัยว่า การพูดส่วนใดเนี่ยที่เป็นการโกหกหรือการพูดส่วนใดที่เป็นการพูดข้อเท็จจริงมันจะเกิดความสับสนขึ้นครับ
นายอมาสยามวาลานักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยกล่าวว่า นายกิติรัตน์มีสิทธิ์พูดแต่อาจไม่มีใครเชื่อถือคำพูดอีก คำว่า white lie ใช้สำหรับการโกหกเล็กๆน้อยๆแต่หากนักบริหารนำมาใช้จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือซึ่งข้าราชการและนักการเมืองของไทยไม่ควรโกหกแต่ต้องพูดจริงทำจริงซึ่งหากนายกิติรัตน์ยอมรับตั้งแต่ตอนแรกจะดีกว่าตอนนี้เนื่องจากรัฐบาลไม่สามารถจะควบคุมปัจจัยภายนอกได้ มุมมองของภาคธุรกิจก็มีความไม่สบายใจต่อการที่ผู้บริหารประเทศด้านเศรษฐกิจใช้แนวคิดนี้ในการบริหารประเทศ
ที่ผมเป็นห่วงต่อไปก็คือ มันไม่ใช่เกี่ยวเรื่องการเสียหน้าไม่เสียหน้า แต่ว่าข้างหน้าต่อไปถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรมากนะ ความน่าเชื่อถืออันนี้อาจจะน่าเป็นห่วงว่าวันหลังรัฐบาลประกาศมาคนก็จะไม่จำตัวเลขนี้
ศาสตราจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์นักวิชาการรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเห็นว่านักการเมืองสามารถใช้กุศโลบายทางการเมืองได้บางกรณีแต่ไม่ใช้ในกรณีสร้างความเชื่อมั่นและการโกหกไม่มีสีขาวมีแต่สีดำซึ่งในสังคมการเมืองประชาธิปไตยนักการเมืองที่ดีไม่ควรโกหก
ปฏิกิริยาที่ออกมาจากคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะบอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการโกหกขาวหรือว่า white lie นะคะโดยเฉพาะต่อกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นกระทรวงด่านหน้าในการส่งออกแต่อาจจะต้องประกาศปรับตัวเลขที่เป็นเป้าหมายของการส่งออกไว้ด้วยค่ะ และคุณผู้ชมคะเรื่องของการพูดโกหกขาวสำหรับนักปรัชญาไทยและต่างประเทศบอกว่าสำหรับคนทั่วไปอาจจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันนะคะและถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้แต่สำหรับนักวิชาการด้านสื่อสารการเมืองแล้วบอกว่าสำหรับนักการเมืองเรื่องนี้ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมสูงกว่าอาชีพทั่วไปและไม่ควรจะโกหกค่ะติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ไม่ต้องมีคำบรรยายภาพการ์ตูนเสียดสีรัฐบาลจากคมชัดลึกออนไลน์หลังจากตัวเลขการส่งออกที่รัฐมนตรีคลังพูดไว้ต้นปีเป็นเพียง white lie หรือโกหกสีขาว White lie แปลตามพจนานุกรมภาษาอังกฤษไทยหมายถึงคำโกหกเล็กๆน้อยๆที่สุภาพหรือให้อภัยได้ ซิเซล่าบอกนักปรัชญาชาวสวีดิชจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเจ้าของทฤษฎีการพูดความจริงเป็นจรรยาบรรณของมืออาชีพแต่ก็ยอมรับการโกหกหากมีเหตุผลมากเพียงพอ เช่นเดียวกับคำสอนของพระมิซุโอะคาเวสโกเจ้าอาวาสวัดป่าสุนันทวนารามจังหวัดกาญจนบุรีตอบคำถามลูกศิษย์ว่าการพูดไม่จริงโดยไม่มีเจตนาอกุศลไม่ถือว่าโกหก และบางครั้งการโกหกเป็นเครื่องมือทางสังคมแบบหนึ่ง ต่างจากนักวิชาการสื่อสารการเมืองที่ระบุว่าไม่มีทฤษฎีทางการเมืองยอมรับการโกหกไม่ว่าจงใจหรือเจตนาดี
แต่อันเนี้ยในทางการเมืองเนี่ยเราต้องบอกว่าความจริงเนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราพูดอะไรที่ทำให้คนเขาเชื่อไปแล้ว แล้วตอนหลังมาบอกว่าล้อเล่น ในทางการเมืองใช้ไม่ได้ ในการเมืองเป็นเรื่องจริงจัง เป็นเรื่องของชีวิต เป็นเรื่องของผลประโยชน์ เป็นเรื่องของประชาชน เพราะฉะนั้นจะมาพูดล้อเล่น หรือว่า สร้างขวัญกำลังใจในลักษณะแบบนี้เราถือว่าไม่น่าจะถูกต้องตาม ทฤษฎีสื่อสารการเมือง
ความเชื่อที่หนักแน่นต่อคำโกหกเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าการทุจริต สุนทรพจน์ในพิธีรับปริญญา 11 มิถุนายน 2505 มหาวิทยาลัยเยลของจอห์น เอฟ เคนเนดีที่ยังถูกพูดถึงปัจจุบัน อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอาจต้องการสื่อสารว่าคำโกหกจะไม่มีผลหากไม่มีคนเชื่อ ทฤษฎีนี้อาจจะใกล้เคียงกับกรณีของบิล คลินตันอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่ปฏิเสธกับสื่อมวลชนว่าไม่เคยมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเลเวนสกี้ แต่อีก7 เดือนต่อมาเขายอมรับว่าโกหกเพื่อปกป้องชื่อเสียงเกียรติยศในตำแหน่งประธานาธิบดี แม้จะกล่าวคำขอโทษต่อสาธารณะแต่ก็
I'm not president anymore, and I'll be happy to defend myself.
ไม่สามารถ ต้านกระแสความผิดหวังในตัว ผู้นำได้
And there is certainly another side.
ทฤษฎีการโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันมีสมมติฐานว่าผู้รับสารเนี่ยไม่ฉลาด ผู้ส่งสารเนี่ยฉลาดกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะเลือกสารส่งออกไปเขาจะต้องเลือกสารที่เหมาะกับผู้รับ ฉันรู้ว่าเธอจะรับได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นฉันจะให้สารนี้กับเธอไป ซึ่งอันเนี้ยมันในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราถือว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ผู้ส่งสารกับผู้รับสารเนี่ยมีสถานะเท่าเทียมกัน สติปัญญาเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นผู้ส่งสารไม่ควรไปตัดสินว่าผู้รับสารไม่ฉลาด เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้สารแบบนี้ไปเพื่อให้คุณมีความสุขให้คุณสบายใจไม่ได้
การพูดไม่จริงอาจจะถูกยอมรับในบางสถานการณ์ตามหลักปรัชญาไม่ว่าจะจงใจหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หลักสากลที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองอ้างเป็นทฤษฎีทางการเมืองเรียกความเชื่อมั่นนักลงทุนจะได้ผลหรือไม่นักวิชาการด้านสื่อสารการเมืองมองว่าเป้าหมายอาจจะไม่สำคัญเท่ากับวิธีการ วราวิชิมณีไทย PBS รายงาน